สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันอีกแล้วนะคะในคาบที่ 20 แล้วนะคะ วันนี้รู้หรือเปล่าว่าครูจะมาสอนเรื่องอะไร
กาบหอกโครงประพาสธารทองแดง
อ๋อ เพราะว่าโชว์ที่หน้าสไลด์นะคะ ก็เลยรู้ในวันนี้ รู้หรือเปล่าว่ากาบหอกโครงประพาสธารทองแดงนี่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
สัตว์ป่า
เป็นวรรณคดีเกี่ยวกับสัตว์ป่า แล้วก็มีอะไรอีกนอกจากสัตว์ป่า
ต้นไม้
การเดินทาง
การเดินทาง
ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวลองมาดูว่า จะจริงหรือเปล่าเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าสัตว์ป่าหรือว่าป่าไม้ ลอง นักเรียนลองอ่านพร้อมกันดู หนึ่ง สอง สาม
นกแก้วแจ้วเสียงใส คลอไคล้คู่หมู่สาลิกา นกตั้วผัวเมียคลา ฝ่าแขกเต้าเหล่าโนรี นกแก้วแจ้วรี่ร้อง เร่หา ใกล้คู่หมู่สาลิกา แวบเคล้า นกตั้วผัวเมียมา สมสู่ สัตวาฝ่าแขกเต้า พวกพ้องโนรี
จบไปแล้ว นักเรียนทุกคนเห็นนกอะไรบ้างในบทกลอนนี้
นกแก้ว
นกแก้ว นกตั้ว นกแขกเต้า
นก
นกโนรี
นกสาลิกาโอ้ไม่ใช่
สาลิกาใช่ถูกต้องเหลืออีกอันนึงก็คือ สัตวานั่นเอง นี่ก็เป็นบทกลอนหนึ่งที่อยู่ในกาบหอกโครงประพาสธารทองแดงนะคะ อันนี้จะพูดเกี่ยวกับนกต่างๆ ต่อมา ลองอ่านพร้อมกันค่ะ
กระจายสยายสองนาง ผ้าสบายบางนางสีดา ห่อห้อยย้อยลงมา แต่ข้าไม้ใหญ่สูงงาม กระจายสยายที่สองนงพนา สบายบางนางสีดาห่อห้อย ยื่นเลื้อยเฟื้อยลงมาโบยโบก แต่ข้าไม้ใหญ่น้อย แกว่งเลื้อยไป มา
ทุกคนเห็นพืชชนิดใดบ้างในบทกลอนนี้
สบายนางสีดา
สบายนางสีดา
สองนาง
สองนาง อะไรอีก
กระจายค่ะ กระจาย
ข้าไม้
ข้าไม้
ใช่ มีแค่ 2-3 ชนิดเท่านั้นเองในบทนี้นะคะ ต่อมาก่อนที่เราจะไป ลองถอดบทความกัน เพราะว่าวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการถอดบทความ เรามาดูประวัติของกาบห่อโคลงประพาสธารทองแดงกันก่อน รู้หรือเปล่าว่ามันเป็น บทประพันธ์ของใคร เจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้ากุ้งนี่ ได้ประพันธ์ไว้หลาย หลายบทกลอนเลยนะคะ ก็มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางนะคะที่ทรงนิพนธ์ขึ้นเมื่อครั้นตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศโดยชลมาไปทาง นมัสการพระพุทธบาทนะคะที่จังหวัดสระบุรีนั่นเอง ทั้งนี้คำว่าธารทองแดงนะคะเป็นชื่อลำน้ำที่เขาพระพุทธบาทที่อยู่บริเวณพระพุทธบาทอันเป็นที่รื่นรมด้วยธรรมชาติมีสัตว์ต่างๆและพันไม้นานาชนิดอยู่มากมายก็เลยได้เป็นการประพันธ์บทนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะนี่อันนี้ก็คือ เจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองเคยเห็นกันหรือเปล่า ไม่เชื่อนะคะ มาดูลักษณะคำประพันธ์ของกาบห่อโคลงกันก่อน กาบห่อโคลงประพาสธารทองแดงมีลักษณะฉันทลักษณ์ดังนี้นะคะคือหนึ่งขึ้นต้นด้วยกาบยานีหนึ่งบท แล้วตามด้วยโคลงสี่สุภาพอีกหนึ่งบทแต่เป็นใจความเดียวกันนะคะกาบห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะคะจะมีกาบยานีและโคลงสี่สุภาพรวมกัน108คู่และโคลงปิดท้ายมี2บทนั่นเองค่ะ มาดูแผนผังเพื่อความเข้าใจ นักเรียนเคยเรียนกันหรือยังเกี่ยวกับกาบยานี11
เคยแล้ว
เคยแล้วใช่ไหมโคลงสี่สุภาพล่ะ มาดูจุดประสงค์ก่อน
แบบนี้มี11เคยเรียนตอนป .5
จุดประสงค์ก็ อย่างที่พูดไปเมื่อตอนแรกนะคะก็คือแต่งเพื่อพรรณนากระบวนเสด็จทาง อันนี้จะเป็นทางเดินทางบกก่อนค่อยจะไปที่ทางน้ำ จากท่าเจ้าสนุก จนถึงธารทองแดงนะคะแล้วก็พรรณนาธรรมชาติสิงสารสัตว์ต่างๆพืชพันธุ์ที่พบเห็นระหว่างการเดินทาง ต่อมา จะพามาดู การถอดบทความนะคะ การถอดบทความ ให้อ่านตรงที่การถอดคำประพันธ์ต้องอาศัยหลักการดังนี้ อ่านพร้อมกันค่ะ 1 2 3
รู้ความหมายของคำศัพท์ในเรื่องนั้นๆถูกต้องถ่องแท้ 2. ศึกษาเนื้อหาโดยรวมของเรื่องนั้นๆ 3. ถอดความทีละบรรทัดหรือวรรคโดยคำนึงถึงเรื่องราวก่อนหน้านั้น 4. ทำความเข้าใจกับข้อความที่ถอดตั้งไว้ 5. เรียบเรียงข้อความใหม่เหมือนกำลังจะพูดเล่าเรื่องราวให้ผู้อื่นฟัง
ไหนเรามาลองถอดบทความกัน อ๋อ ถอดบทประพันธ์ อ๋อ นี่ ลองอ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เที่ยวเล่นเป็นเกษมสุข แสนสิ่งสนุกปลุกใจหวัง เร่ร่ายผายผัน หัวริรื่นชื่นชมไพร สนุกเกษมเปรมหน้าเหลือบลืมหลัง แสนสนุกปลุกใจหวังวิ่งหรี เดินได้ผายผันยังชายป่า หัวร่อรื่นชื่นชี้ สองนิ้วชวนแล
ลองซิว่า บทเนี้ยเขาพูดถึงอะไร ลองถอดออกมาซิ
เที่ยวเล่นอย่างสนุก
เที่ยวเล่นอย่างสนุก
ชมป่าไม้ค่ะ
เที่ยวชมป่าไม้ใช่ไหม
จนลืมเรื่องความทุกข์ที่อยู่
ใช่ แต่เขาบอกว่าเราต้องเรียบเรียงเป็นคำพูดที่ดูสวยงามใช่ไหมคะ ลองมาดูเฉลยกัน เขาบอกว่าการเที่ยวเล่นในครั้งนี้ช่างมีความสุขสนุกสนานเหลือเกิน เดินอย่างรวดเร็วเข้าไปในป่า หัวเราะกระซิกกันอย่างสดชื่นรื่นเริง โดยการชี้ชวนให้ชมธรรมชาติต่างๆ ถือว่าการเดินทางครั้งนี้น่าสนุกมาก ลองแค่ครั้งเดียวพอ ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้ เรามาทำกิจกรรมจำให้ดีกันก่อน เดี๋ยวครูจะมี เอาก่อนอื่นลืมแบ่งกลุ่มกันก่อน สี่กลุ่มแบ่งตามอิสระเลยค่ะ ให้เวลา 5 วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา สี่กลุ่มค่ะ สี่กลุ่ม จะได้กลุ่มละกี่คน
อันนี้อยู่สี่คน อันนี้อยู่สอง อันนี้เจ็ด
เอาเอง ยังเรียนอยู่คนเดียววันนั้น
ไม่เป็นไร เป็นสามกลุ่มก็ได้ สามกลุ่มก็ได้ เดี๋ยวจะเหงาเกินไป ถ้าอยู่สองคนเดี๋ยวจะเหงาเกินไป ให้ส่งตัวแทนมานะคะ ส่งตัวแทนมากลุ่มละหนึ่งคน อ่ะครูอยากสอบถามก่อนว่าเราชื่นชอบสัตว์อะไรมากที่สุด
ชื่นชอบสัตว์อะไรมากที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่นชอบนกครับผม
ชื่นชอบนกใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องเหมาะกับ บทนี้เลย
โอ้ใช่เลยครับนกยูงชอบมาก
อ่ะ ต่อไปกนกพรชอบสัตว์อะไรมากที่สุดคะ
สล็อต สิงโต สล็อต
กระต่ายถ้าชอบกระต่ายต้องเหมาะกับ บทนี้แน่นอน ฝูงลิงใหญ่
ทำไมอีฟสะดุ้งคะ
อุ้ยแล้วอีฟได้อะไรเนี่ย
อ่ะกันนิกาค่ะชอบสัตว์อะไรคะ
ชอบกระสู้ค่ะ
กระสู้แสดงว่าต้องเหมาะกับนี่เลยกระจง บางบทที่คุณครูเอามานะคะมันก็ไม่มีสัตว์ที่นักเรียนทุกคนน่ะชอบอ่ะให้ทุกคนกลับเข้ากลุ่มเลยค่ะ
เป็นบอถ่วน
อ๋อโทษทีนะคะครูลืมแจกอันนี้ อ่ะ กลุ่มละหนึ่งอัน ได้ iPad น้อยกันไปคนละเครื่องนะคะ เห็นไหมว่า ทุกกลุ่มจะได้บทความไม่ใช่บทความเป็นบทกลอนนะคะที่มี รูปสัตว์ต่างๆอยู่ด้วยนั่นก็คือเรื่องราวที่เจ้าฟ้ากุ้งนะคะได้ประพันธ์ขึ้นมานั่นเองให้ทุกคน ฟังดีๆนะให้ทุกคนถอดบทประพันธ์ออกมารวมถึง วาดภาพลงไปใน iPad น้อย ให้ตรงตามที่ เขาได้พรรณนาออกมา ไม่นะคะดูอ่านดีๆรูปนั้นอาจจะเป็นรูปปลอมก็ได้ อย่างที่เป็นกระจงใช่ไหมมันจะมีรูปร่างคล้ายกวางแต่ที่จริงมันไม่ใช่กวางอาจจะมีจุดที่แตกต่างออกไปก็ได้ ฝูงลิงที่กลุ่มกนกพรได้ก็ไม่ได้มีแค่ฝูงลิงมีทั้งชะนีมีทั้งค่าง
เมื่อกูมีเกียรติ
กลุ่มณัฐวุฒินี่ได้อะไรนะได้บทอะไรไป นกยูงนกยูงต้องเป็นยังไง
ยุงทองค่ะยุง
ยุงทองต้องเป็นยังไง
ยุงค่ะที่ดูดเลือด
อันนั้นยุงค่ะสุภาลา
ทองลำแพนค่ะลำแพน
มันจะสนุกเกินไปนะคะอันนั้น
คนละลำแพนค่ะ
ใช่ค่ะ เขียนใส่
รู้อยู่ค่ะ
กระดาษคาร์ดเล็กนะคะ แล้วก็วาดใส่ iPad น้อยของเรา
รับทราบครับ
ให้เวลาทำแค่ 5 นาทีพอ เพราะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำได้แน่นอน หาข้อมูลได้นะคะ search โทรศัพท์ได้
เจ้าว่าสิมีตัวไหน
search โทรศัพท์ให้ search หาข้อมูลว่าสัตว์ตัวนี้เป็นยังไง เพราะบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจว่าสัตว์ตัวนี้มีลักษณะรูปร่างที่แปลก เพราะเราอาจจะยังไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราจะได้โชว์ด้วยนะว่า รูปสัตว์ตัวเล็กน่ารักของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ไม่อย่างน้อย
ชาคริสทำไมนกยูงเป็นอย่างนั้นนะลูก
นกยุงต้องได้เหมือนยุงค่ะ ว่ามาหาแล้ว
นี่หลักการต้องดูหลักการถอดคำประพันธ์นะคะก็คือรู้ความหมายของคำศัพท์ ศึกษาเนื้อหาถอดทีละบรรทัดนะคะ
ได้แล้ว
ให้เวลาทำอีก 2 นาทีพอ
ผู้ขาผู้ขา ใช่คิดว่านกยูงมีหำค่ะ
เขาบอกว่านกยูงตัวผู้จะสวยอันนี้ก็เป็นตัวผู้ค่ะ เอาไว้
ผู้ขาขอวาดหำ
หนูอยากย้ายกลุ่มค่ะหนูกลัวเขา
หนูกลัวชาคิดมากค่ะ
ก็ต้องอธิบายแม่เดี๋ยวลองใช้วิญญาณนกลุกหน่อยที่ผมบ้านไหน
อันนี้มันจะมีอันมีเป็นกระดุมสู้กระดุม
อันนี้มันหมาเลยมันหมาเลยป่ะหนู
จินตนาการของตก
กนกพรนี่งานศิลป์มากเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะนกยูงนะ
เสร็จแล้วนะคะทางนี้
ด้วยอียิปต์กับบันนี่อะไรคือลิงกว่ากันก็ยีบกับบันนี่เหรออะไรคือลิงกว่ากัน
เขาจะแต่งตามจินตนาการกระเทยค่ะ
คิดชายคิดว่าจูใส่
นกยูงตัวผู้ค่ะไม่เป็นกระเทยมันผ่าน
ก็มีหัวนะคะ
ผ่านแล้ว
อันนี้กระจก
อันนี้ตัวอะไรคะกนกพร
อันนี้ข้าง
ว่าคนหลายแน่
แล้วผมพยายามบอกว่ามันน่ารักแล้วมันมีรูปร่างคล้ายกว่า
เหมือนเงาะเลยค่ะกนกพร
กิโลกี่บาท
เออง้อโรงเรียนเหรอคะ
แม่ใส่เสียงปากกาด้วยแม่ข้างออร่า
ครับ
เสร็จกันหรือยัง เสร็จกันหรือยัง
ครูขากนกพรว่าครูใจเย็นๆหน่อย
อันนี้เหมือนเคยเลย มันมีตัวแม่นะ
กระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน
ใส่กระโปรง
อันนี้ตัวเมียนะ
เปลี่ยนใส่ชุดมา
ตัวผู้
กลุ่มกันนิกาเสร็จแล้วนะคะ
ตัวแม่
กลุ่มสุภลักษณ์เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้ว อุ๊ย
เขียวขึ้น
เนี่ย
ไม่เอานะคะ อย่าพูดไม่ดีใส่กัน
ขอโทษค่ะ ขอโทษครูค่ะไม่ได้ขอโทษ
อันนี้ค่ะทางวันมีหมาของพาแดงข้างในเป็นตัวนี้เลย
เดี๋ยวเรารอกนกพรสักครู่นะคะ เพราะว่าบทความของกนกเอ้ย บทประพันธ์ของกนกพรเนี่ยมีสัตว์หลายชนิดมาก
เอาเหรอ
ใช่ มีทั้งชะนี ทั้งลิง ทั้งค่าง
เอาไปยิงกล้องเนี่ยพอยังได้หัวถึงยัง
หัวเหรอมันเป็นห้าง
เสียดายนะคะ มีคนไม่ได้งูเขียวรัดตุ๊กแก เราจะได้วาดรูปงูเขียวเนี่ยที่พันอยู่กับตุ๊กแกอย่างแบบ จกไส้ตกจกพุงกันนะคะ
โอ๊ย เดี๋ยวไปกุ้ง
เสร็จแล้วใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นค่ะ
เสนอก่อน
กลุ่มปิยวัฒน์ขอนำเสนอก่อนงั้นให้กลุ่มปิยวัฒน์ก่อนนะคะ
ใครเสร็จแล้วยกสองขา
โชว์รูปภาพแล้วก็ ลองบอกซิว่าเราถอดบทประพันธ์ได้ว่าอย่างไรบ้าง
ทำไมจูเขาใหญ่จังเลยค่ะ เออแล้วถ่ายคลิปด้วยอาจารย์
แล้วถ่ายคลิปส่งอาจารย์ด้วยนะ
ไม่เป็นไรลูกนี่แหละธรรมชาติของเด็กเขาจินตนาการอะไรได้เขาก็จะวาดไปอย่าไปถือสา
กระจง เอาเพื่อนๆฟังนะครับ
เออฟังคน
กระจงกระ
กับหู
สำหรับบทที่เราได้นะคะ เขียนไว้ว่ากระจงกระจิตเตี้ย วิ่งเรี่ยเรี่ยน่าเอ็นดู เหมือนกวางอย่างตาหู มีเขี้ยวน้อยสร้อยแนมสอง กระจงกระจิตหน้าเอ็นดู เดินร่อยเรี่ยงามตรู กระจ้อย เหมือนกวางอย่างตาหู ตีนกีบ มีเขี้ยวขาวน้อยช้อย แนบข้างเคียงสองค่ะสำหรับบทนี้นะคะ พวกเราสามารถถอดคำประพันธ์ได้ดังนี้ค่ะ กระจงเป็นสัตว์ตัวเล็ก มีหน้าตาคล้ายกวาง มีเท้าเป็นกลีบ และมีฟัน เป็นเขี้ยวสองข้าง วิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างน่ารักน่าเอ็นดูค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปตัวอย่างของตัวกระจงนะคะ
เพื่อนๆว่าคล้ายกระจงไหมคะ แล้วบทประพันธ์ที่เพื่อนถอดออกมาเนี่ยถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะ ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนค่ะ กลุ่มต่อมานะคะกลุ่มของวัชรพลค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊
เดี๋ยวรูปภาพมาเดี๋ยวครูจะขึ้นฉายให้นะคะ
อันนี้ฉันมาคนเดียวด้วย ไป
พรุ่งนี้ต้องขับเสพาเลยนะเกียรติ
ยูงทองย่องเยื้องย่างรำรางชาง ช่างฝ่ายหาง ปากงอนอ่อนสำอาง ช่างรำเล่นเต้นตามกัน ยูงทองย่องเยื้อง ย่องย่างเยื้อง รำชวาง รายร่ายฝ่ายเฟืองหาง เฉิดหน้า ปากงอนอ่อนสำอางลายเลิศ รำเต้นเล่นงามงามงามอย่างนี้งามงาปีกป้องเป็นเพลงนะคะ คือถอดบทความได้ว่า นกยูงนะคะสวยเป็นสัตว์ที่สวยงาม โดยเฉพาะเวลาเยื้องย่างที่ดูสง่าผ่าเผย แล้วก็โดยเฉพาะเวลาที่มันรำแพนหางก็คือสวยแล้วก็เลิศเหมือนกับในบทกลอนที่บอกว่าเลิศมากค่ะ
ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง รูปภาพนะคะมี
เป็นกระเทยเป็นเพศผู้ค่ะ
คล้ายคลึงไหมคะ คล้ายคลึงกับในบทที่เขาพรรณนาออกมาไหม คล้ายเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค กลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มสุดท้าย
อยากฟังกนกพรเข้ามาขยาย
ได้ค่ะ โอเค
ขอให้กนกพรเข้ามาขยายนะคะ
ไว้ กลัวมากเลย เก่งมาก คนในใจ
หนึ่งสองสามฝูงลิงใหญ่น้อยกระจุยชะนี อุ่ยอุ้ยร้องหา ฝูงข้างหว่างหว่างพฤกษา ข้างโจรไล่ไขว่ปลายยาง ฝูงลิงยวบยาบต้น ผะ พวาผวานา หนา ผวานา ฝูงชะนีมีกู้มีกู่หา เปล่าข้าง ฝูงข้างหว่างพฤกษามาสู่ ครอก ครอกแครก ไล่ไขว้ ขวา โลดเลี้ยวจนปลิว
โลดเลี้ยวหรือโลดเลี้ยว
โลด เลี้ยวจนปลิว อันนี้ก็คือรูปภาพที่เราวาดออกมานะคะ ก็จะมี อ๋อครับ ค่ะสามารถถอดคำประพันธ์ได้ว่านะคะ ฝูงลิงขย่มต้นมะม่วงอยู่ยวบยาบค่ะ
ไปควายมั่ว
ฝูงชะนีร้องขู่หาคู่ของมันนะคะ ฝูงค่างกระโดดไปมาระหว่างต้นไม้ ฝูงลิงต่างพากันร้องขู่ตะคอกนะคะ พร้อมทั้ง กระโดดไล่ไขว่คว้ากันค่ะ
แล้วข้อยังไงครับ
ปึ้งอันนี้
ไหนอันไหนลิงอันไหนลิง
เพื่อนๆคิดว่าอันไหนคือ ชะนีคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือชะนีนะคะ อันไหนคือลิงคะ อันนี้คือลิงนะคะ อันนี้ก็ลิงนะคะอันนี้ลิงน้อย อันนี้ลิงแจ๊กเจ๊กเจ๊กอันนี้ลิงแจ๊ก อันนี้คือค่างค่ะ ค่างนะคะ
อันนั้นลิงพันปักเลยครับ
ของเพื่อนนะคะมี ลิงถึง3ชนิด3พันธุ์ด้วยกัน มีอะไรนี่อันนี้คือชะนีที่ร้อง แล้วก็จะมีลิงนะคะเป็นฝูงลิงลิงตัวใหญ่ลิงตัวเล็กแล้วก็มีค่างนั่นเอง
ทำไมลิงมีหลายแขนจังเลยครับ
อันนี้หาง
ทำไมหลายหางจังเลยคะ
อันนี้แขน
อ๋อ โอเคขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
วันนี้รีบไปทำสารา
เก่งมาก อ่ะ เรามาดู เราคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาให้ข้อคิดอย่างไรที่เขาพรรณนาเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับ พืชพันธุ์ต่างๆออกมาเนี่ยเขาให้ข้อคิดว่าอย่างไรบ้าง เอาตามความคิดเห็นของนักเรียนก่อน คิดว่าเขาให้ข้อคิดอย่างไรที่เขาได้พรรณนาเกี่ยวกับพืชสัตว์ต่างๆขึ้นมา
ให้เราได้รู้จักสัตว์
อ๋อ ใช่ถูกต้องให้เรารู้จักว่าสัตว์เนี่ยมีลักษณะอย่างไรบางตัวที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้อ่านได้ดูว่าเขามีลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้อคิดเนี่ยที่ครูได้นำมาเป็นภาพรวมก็คือเมื่อเราได้ศึกษากาบห่อโครงประพาสธารทองแดงแล้วจะเห็นได้ว่ากาบห่อโครงเนี่ยมีคุณค่าและความจรรโลงใจให้กับผู้อ่านได้มากมายทั้งยังทำให้ผู้อ่านนะคะมีความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆสัตว์นานาชนิดในขณะเดียวกันนะคะเราก็จะได้ศึกษาการใช้ถ้อยคำของกวีที่สามารถเลือกสรรได้เข้าใจง่ายสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนอีกด้วยไม่น่าเบื่อด้วยใช่ไหมคะอย่างที่เราได้เห็นรูปภาพชะนีลิงค่างเมื่อกี้ที่สวยงามของเพื่อนออกมา
ของผมไม่สวยหรอ
สวยค่ะแต่ว่าดู ออกคล้ายสัตว์ชนิดอื่นมากเกิน อ่ะ แถม นอกจากจะให้ข้อคิดยังมีคุณค่าวรรณคดีทุกอย่างต้องมีคุณค่านะคะมีคุณค่าด้านไหนบ้าง
ได้
วรรณศิลป์
ด้านเนื้อหาเขาให้อะไรบ้างอ่านพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
ให้ความรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะท่าทางหรือวิถีชีวิต
อย่างที่เพื่อนได้ตอบไปใช่ไหม แล้วก็คุณค่าด้านวรรณศิลป์มีการเล่นสัมผัสพยัญชนะเล่นเสียงไพเราะอย่างเช่น บทความนี้เขาเล่นเสียงอะไร
เสียงสระ
สระสระอูใช่ไหม ก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องกาบห่อโครงประพาสธารทองแดง ถึงกิจกรรมจะไม่เยอะแต่ว่าเราก็ได้รู้ใช่ไหมว่า นกยูงมีลักษณะเป็นยังไง ลิงเป็นยังไงกระจงเป็นยังไง บางตัวเราอาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ก็ได้รู้ในวันนี้ที่เพื่อนวาดให้ดูใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะสุปลักษณ์
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
จบกันไปแล้ว หลังจากนี้ ครูจะมีงานให้ทำ
โอ๊ย
มันเป็นบททดสอบเล็กๆน้อยๆว่าสไลด์ที่เราได้ดูเนี่ย สไลด์ที่ครูได้อธิบายแล้วก็เราได้ร่วมกันอ่านเนี่ย เราได้อะไรกันบ้าง เป็นใบงานท่องป่าไปตามกลอนนะคะ มีถึง10คะแนนให้ทุกคนทำมาส่งในชั่วโมงถัดไป โอเคไหมคะ หัวหน้าบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ